สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง HUEY Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถรุ่นอะไรครับ อันนี้
Z เก้าร้อยครับผม
อันนี้เป็นของพี่อะไรครับ
อาร์มครับผม
ชื่ออาร์มนะครับ
ได้ครับผม
เออไล่ของแต่งตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับพี่อาร์มครับผม
ได้ครับก็
โอ้ของแต่งจัดเต็มอยู่นะครับ
ด้านหน้านี่ก็ยังไม่มีอะไรครับผม ก็มีแต่ชิวที่เปลี่ยนครับผม
ชิล
ครับผม แล้วก็มี
นะครับประมาณนี้
กันสะบัดครับผม ของไฮเปอร์โปร
นี่ครับ ไฮเปอร์โปร
ครับผม
ประกับโดมิโนนะครับ
แล้วก็ ใช่ครับผม
กับ ก็
แล้วก็มีอุดกระจกน็อตธรรมดานี่แหละครับ
ปั๊มเดิมใช่ไหมครับ ปั๊ม
ใช่ครับปั๊มเดิมครับใช้ใส่ตัวครอบครับ
ปั๊มเดิม อันนี้นะครับ สี่ล้อนี่ไฮเปอร์โครเมียมหรือเปล่าครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับเป็น
ไม่ มันเป็นของร้านช่างมิ้วสายสองอะครับ
อ๋อ
มันเป็นของระบบทำ เค ทู อะครับผม
เค ทู นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับทำสี่ล้อ
ก็คู่หนึ่งก็สองพันห้าครับ
โหสองพันห้าก็โอ้
รอรับได้เลยครับ
ก็ไม่แพงนะครับ รอรับได้เลย
ใช่ครับ ก็ประมาณเต็มที่ก็สามชั่วโมงครับ
ประมาณนี้นะครับ สามชั่วโมงครับ แล้วคาร์บอนตรงนี้ครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นงานฟิล์มลอยน้ำครับ
อ๋อ งานฟิล์มนะครับ
ใช่ครับผมทั้งคันครับ
สวยๆนะครับเนียนอยู่ แล้วก็เป็นพวกไล่น็อตทองใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม
ไล่น็อตทองทั้งคันไหมครับอันนี้
ก็ทั้งคันครับ
ทั้งคันนะครับประมาณนี้
มีบางจุด มันก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ครับ
แล้วเบาะครับ เบาะอันนี้
บอกของเลดไลน์ครับ
เลดไลน์นะครับสวยๆนะครับ
ใช่ ร้านเลดไลน์ดังครับร้านนี้
อันนี้ก็เป็นหุ้มหรือว่าเป็น
ก็ผมเอาไปสับเลยครับ
เออ อ๋อไปสับเลยนะครับแบบนี้
เขาทำให้แล้วครับ นุ่มๆเลยครับ
แบบนี้นะครับ แล้วตัวคาร์บอนเนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้
เหมือนกันครับ ตัวฟิล์มลอยน้ำครับ
อืม งานสวยอยู่นะครับ เนี่ย
ใช่ครับ
งาน
อันนี้งานของเพื่อนทำเองครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วฝั่งนี้
ก็มีไม่มีค่อยมีอะไรก็มีท้ายสั้น
อันนี้เซเว่น
ใช่ครับผม
ไทซั่นของ Seven Speed นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีตาแมวนะครับ ไฟเลี้ยวตาแมว
ใช่ครับ
ท่อ อันนี้ท่อของอะไรครับท่อ
ของอะไร ที อาร์ ของพี่หลงครับ
ที อาร์ Racing นะครับทีอาร์ Racing
ใช่ครับผม ไทเทเนียมครับ
ปั๊มเดิม ไทเทเนียมเดินตั้งแต่ slip-on ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น slip-on
ใช่ครับ slip-on ครับ
สวยๆนะครับ
ครับผม
โอ้ถ้าเดินตั้งแต่คอนี่สวยเลยนะครับ
ก็ ทรงกลวยใช่ครับผม ทรงกลวยโมโตจีพีครับ
กลวยนะครับ ประมาณนี้ ลั่นไหมครับ ลั่นไหมท่อ
ก็ มัน
ถ้าขับขับแบบรอบสูงๆก็แสบนะครับ
ไม่ถ้ารอบสูงๆก็ก็ก็แสบอยู่ครับ
ประมาณนี้
ครับผม
มีกันล้มไหมครับ อันนี้
นี่ก็เนี่ยกันล้มรอบคันเลยกันล้มที่แถมมาจากศูนย์ครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
หน้ากลางหลัง
เนียนๆเลยครับ มันไม่เหมือนไม่เหมือนกันล้มเลยนะอันนี้แต่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับมันเนียนหมดเลย กันช่วยได้ช่วยได้อยู่ครับ
เป็นเป็นอย่างนี้
ช่วยได้ครับ
ประมาณนี้นะครับ
ตัวนี้ช่วยได้ครับ ช่วยได้เยอะเลย
อันนี้นะครับ ก็กาดหม้อน้ำใช่ไหมครับ
ก็แถมมาจากศูนย์นะเป็นตัว
โอ้
เก้าร้อยที่มันมันเป็นตัว เอส อี มันจะแถมพวกกันล้มการหม้อน้ำ
เป็นตัวเอสอี นะครับ
ใช่ครับ
คันนี้เท่าไหร่นะครับ เก้าร้อยห้าสิบแปด ซีซี หรือเปล่าครับ คันนี้
เก้าร้อยสี่สิบแปดครับ
อ๋อ สี่สิบแปด นะครับ
ใช่ครับผม
เก้าร้อย โอ้ ก็เกือบ เกือบพันเลยนะครับ อันนี้ก็อีกนิดนึงก็พันแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เก้าร้อย นี่นะครับ มีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์อันนี้เป็นของช่องหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นอะไรครับ
ใช่ครับของช่องผมเองครับ
อันนี้นะครับช่อง
ใช่ครับ
โอเคครับ ก็รวมๆก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ผม
เออฝากช่องพี่นะครับ ช่อง
ก็ไม่ลั่นกระแจครับผม
ไม่ลั่นก็จะนะครับเออ
ฝากกดติดตามด้วยครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมใส่ใส่ช่องไว้ในคลิปนะครับ ท้ายคลิป
ได้ครับผม
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ